เมืองทาลิน นี่คือป้อมปราการ เดินผ่านเมืองใหม่ เข้าสู่เมืองเก่า หรือเดินผ่านเมืองเก่าไปเมืองใหม่ ประตูเมืองเหมือนปราสาทในเทพนิยาย สวยมาก ด้านข้างประตูจะมีดอกไม้วางขายเต็มไปหมด สีสันสดใสสวยๆทั้งนั้น ราคาไม่แพง เราขึ้นรถแทรมเที่ยวทั่วเมืองทาลิน ดูบรรยากาศบ้านเมืองของเขาชานเมือง เมืองใหม่แล้วก็เมืองเก่า นั่งรถไปเรื่อยแล้วก็ถ่ายชมวิวไปเรื่อยๆ สวยงามมาก ผ่านปั๊มน้ำมัน เมืองทาลิน วิ่งออกมาชานเมือง ผ่านบ้านเรือน สวยๆ บ้านเป็นหลังสวยงามมาก เรามาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน วิถีชีวิตเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย
บ้านเมืองของเมืองทาลิน ฝั่งเมืองใหม่
อากาศเย็นสบาย
บ้านของเมืองทาลิน
ผ่านบ้านเมืองเขาเงียบสงบร่มรื่นมาก
ฝั่งทาลินยู เอสโตเนีย ก็จะมีของขวัญ หรือยางไม้เนี่ย แอมเบอร์เนี่ย เยอะมาก
นี่คือหินในพลอยสควอตซ์ที่ยังไม่ขึ้นตัวเรือน มีหลากหลายสี บางคนเขาก็ชอบคอลเลกชัน คือชอบเก็บสีเป็นหลายๆสีเนาะ หรือไม่ก็เป็นสีประจำวันเกิด พลอยหินชนิดใดที่เป็นวันเกิดของเราแล้วก็เอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ซื้อไว้เป็นที่ระลึก ที่นี่มีเยอะมาก ที่เมืองทาลินจะมีลมเย็นอากาศเย็นตลอด และจะมีร้านขายไหมพรม ถักไหมพรม ตุ๊กตา เสื้อผ้า ไว้ใช้หรือไว้ขาย น่ารักมาก ผ่านร้านน่ารัก กระเป๋าน่ารักมาก มีของขาย